สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งแล้วนะครับ สุขสบายสไตล์ทองด้วงทุกๆวันศุกร์เราก็จะมีเรื่องเล่าดีๆ สบายๆฟังแบบความรู้ แล้วก็ได้สาระไปในตัวด้วยนะครับ เอ่อก็อยากจะบอกถึงคราวที่แล้ว ที่ผมพูดถึงเรื่องของระบบการศึกษาในเรื่องของ จี ดี นะครับวันนี้เราก็จะเห็น ระบบการศึกษาเนี่ย นับวันก็ยิ่งมีความสำคัญ กับสังคมไทยหรือว่าสังคมทั่วโลกเรามากนะครับ เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่เนี่ยโลกเราปรับ ระบบการศึกษาที่สูงขึ้น หรือว่าทุกคนมีองค์ความรู้เพิ่มขึ้นเราจะเห็นว่าประเทศที่พัฒนาแล้ว เขาก็จะมอง มีวิชั่นมองไปได้ไกล กว่าที่เราเข้าใจ ถามว่าทำไมประเทศ อเมริกาทำไมถึงได้ รู้ล้ำหน้าเรากว่าเดิมหรือประเทศจีนประเทศญี่ปุ่นประเทศ ที่เป็น มหาอำนาจหรือว่าเป็นประเทศที่ที่เริ่มมีระบบการศึกษาที่ดีขึ้นเนี่ยเราจะสังเกตได้เลยครับคุณผู้ชมครับว่า วันนี้ เขาก็มาจากการปรับวุฒิการศึกษาแล้วก็ให้ความรู้ มากขึ้นแล้วก็แข็งแรงมากขึ้นแล้วทำให้ทุกคนเนี่ยมีความรู้เท่ากันพอเรามีความรู้เท่ากันเนี่ย เราก็จะปรับได้ทั่วโลกผมยกตัวอย่างเช่นนะครับว่าเมื่อสมัยก่อนเนี่ยเมืองไทยเรา มีทีวีไม่กี่ช่องแล้วถ้าคนต่างจังหวัดก็จะฟังเป็นวิทยุทรานซิสเตอร์นะครับแล้วก็ไม่ค่อยรู้ไม่ค่อยมีห้างสรรพสินค้าไม่มีห้างเทสโก้โลตัสไม่มีโรบินสัน ไม่มี ห้าง ของแต่ละจังหวัดมากนักมีก็มีไม่มากเพราะฉะนั้น การแต่งเนื้อแต่งตัวหรือคำพูดคำจาก็จะไม่ค่อยรู้ว่า ปัจจุบันเนี้ยคนกรุงเทพ หรือคนต่างจังหวัดเนี่ยเขาพูดเขาอะไรกันนะครับ ก็เพิ่งจะมามียุค ไม่กี่สิบปีนะครับที่เราจะมีช่องมากขึ้น ช่อง อนอกจากสาม ห้า เจ็ด สิบเอ็ด นะครับก็จะมีช่องเยอะมากขึ้นแล้วก็โทรศัพท์ก็มีผลนะเนี่ยเพราะโทรศัพท์มือถืออะไรที่เนี่ย อ่าเนี่ยผมถือว่าเป็นห้องสมุดนะครับ ผมถือว่าเป็นห้องสมุดแล้วก็เป็นแหล่งความรู้ที่อยู่ที่นี่ อ่าถือว่ายุคนี้ดีกว่ายุคเมื่อ สามสี่สิบ ปีก่อนที่ว่าเราอยากรู้อะไรเราต้องไปห้องสมุดแห่งชาติหรือเราจะต้องไป สถานที่ไหนสักที่หนึ่งที่ เราจะต้องไปได้หาความรู้จากมัน แต่ตรงนี้เราหาได้เลย เพราะฉะนั้นวันนี้ พวกเราโชคดี แต่เราจะต้องไม่ลืมระบบการศึกษาและความรู้เข้าใจ จากมุมมองและก็ประวัติศาสตร์ ที่เราเนี่ย ล่วงรู้แล้วก็ มีความเป็นเสถียรภาพหรือมีความมั่นคงมาได้ด้วยอะไร จากประสบการณ์ของผมนะครับ ผมมองว่า เดี๋ยวนี้คนรู้อะไรต่างจังหวัดก็รู้ตรงนั้นซอกมุมที่ไหนก็รู้แบบนั้นอาหารการกินนะอย่างสมมติว่าผมยกตัวอย่างเช่นพิซซ่า นะครับหรือร้านไก่ทอดบางร้านที่มีชื่อนะครับเนี่ย เค เอฟ ซี อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือว่าสมัยก่อนเนี่ยคนบ้านนอกไม่รู้จักครับไม่รู้จะกินยังไงไม่รู้จะซื้อที่ไหนเดี๋ยวนี้รู้กันหมดแล้ว นะครับไม่ว่าจะเป็นอาหาร ไทยอาหารญี่ปุ่นอาหารจีนนะครับเราเรารู้ได้ คุณรู้ได้ผมก็รู้ได้แต่ถ้าย้อนไปสามสิบปีสี่สิบปีเนี่ยมันมีแค่คนที่รู้แค่คนในเมืองในกรุงเทพคนต่างจังหวัดเองก็ไม่ค่อยรู้เพราะว่าเขาไม่มีโอกาสเพราะเขาไม่มี ทีวีดูรูปภาพไม่มีอะไร เขาก็ฟังแต่วิทยุนะครับก็เรียกว่าทรานซิสเตอร์ เนี่ยครับเราจะทำให้มองเห็นว่าทำไมเราถึงจะต้องมีความรู้ที่มันระดับเท่าเทียมกันหรือนานา สังคมหรือทั่ว around the world ได้เพราะเนื่องจากว่า เมื่อไหร่ที่อเมริการู้ที่ประเทศที่เจริญเรารู้เขารู้เราก็รู้ เมื่อเมื่อเขารู้เรารู้ว่าสินค้าเราสังเกตได้ไหมตอนนี้นะเราจะซื้อเสื้อผ้าซื้ออะไรพวกนี้ถูกลง แล้วก็ของดีเพราะเนื่องจากเรารู้ว่าไปซื้อที่ไหนแหล่งผลิตมันอยู่ตรงไหนอะไรแบบไหนเนี่ยครับเขาเรียกว่าเป็นความรู้เรียกว่า สี่จุดศูนย์ ห้าจุดศูนย์ นะครับเพราะว่าเรารู้แต่ว่าเราก็ต้องเรียน ภาษา ก็เป็นสิ่งสำคัญนอกจากภาษาตัวเองเราก็ต้องเป็นภาษาที่สองเช่น ภาษาอังกฤษนะครับภาษาอังกฤษเนี่ยที่เราจะต้องพูดอะไรที่มันทั่วโลกได้นะครับสื่อสารกันได้แม่นยำแล้วก็ในเรื่องของ วจนะภาษาแล้วก็คำพูดภาษาที่มันเป็นสากลศัพท์เฉพาะทางเช่น partner นะครับหรือว่าจะเป็นการ mass กันอะไรเงี้ยคือมันต้องพูดให้รู้ไม่ใช่ว่าประเทศเราอาจจะเรารู้ครับคำว่าทำไมเราเราถึงพูดคำว่าตกลงเราทำไมเดี๋ยวนี้เราพูดคำว่าโอเคทำไมเราไม่เคยพูดตกลงเพราะว่าคำว่าโอเคเนี่ยมันพูดกันทั่วทั่วโลกแต่ถ้าเราไปพูดตกลงปุ๊บเนี่ยประเทศอื่นเขาไม่เข้าใจเราว่ามันอะไรว่ามันคือตกลง นะครับแต่ถ้าเราพูดคำว่าโอเคอ่ะมันก็แปลว่าเข้าใจกันทั่วโลกทำไมเราถึงต้องพยายามทำให้มันเป็นภาษาเดียวกัน เหมือนกันครับหลักการเรียนหนังสือเหมือนกันครับถ้าเราเข้าใจ สิ่งที่ตามเกณฑ์มันทั่วโลก เราก็จะไม่เหลื่อมล้ำและเราก็จะมีองค์ความรู้ในสิ่งที่คุณพูดในสิ่งที่คุณถ่ายทอดมาคุณรู้เราก็รู้ คุณรู้เราก็รู้เพราะนั้นมันก็หลอกกันไม่ได้ แล้วก็ความรู้ก็ไม่หนีกัน ผมก็ คิดว่าคนไทยเนี่ยได้เปรียบในเรื่องของความรู้เพราะคนไทยเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะ ผมถือว่ามีหัวดีทักษะดีข้อสำคัญนะ เก่งพลิกแพลง เก่งทำงานแบบเก่งที่แบบว่า พัฒนานะครับแล้วก็กล้าที่จะคิดออกนอกกรอบกล้าที่จะคิดหลุดออกจากกรอบนะครับผมไปเห็นอันนึงที่เขาผลิตรถดิฟเองนะครับโดยใช้ท่อท่อส่งประปาเนี่ยมาทำล้อให้มันลื่นๆแล้วก็มันดิฟเนี่ยอันนี้ก็ผมก็เห็นว่า นี่คือหัวคนไทยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคนไทยได้มีความรู้หรือว่ามีงบประมาณ ที่จะส่งเสริมคนกลุ่มนี้ที่จะไปต่อยอดอันอื่นเนี่ยผมว่าก็น่าจะเป็นแรงผลักดันที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมผู้ฟังครับมีลูกนะครับหรือตัวเราเองผมเองก็ยังไม่หยุด นะครับที่จะไขว่คว้าหาความรู้แล้วก็เรียนหนังสือหรือว่าเรียนอะไรเพิ่มบางคนก็บอกเฮ้ยความรู้มันไม่จำเป็นหรอก เราก็หาเงินได้เราก็หากินได้ผมก็ไม่เถียงครับอันนั้นก็ใช่ผมเองก็เคยเป็นส่วนตรงนั้นแต่เมื่อไหร่ที่เราได้เข้าใจในระบบการศึกษา เราเข้าใจระบบของ ระเบียบ กฎของมันแล้วขั้นตอนของมันเนี่ยมันจะทำให้เราทำงานอยู่ในหมู่คณะหรือในองค์กรนะครับองค์การองค์กรเนี่ยมันจะทำให้เราทำงานดีแล้วก็ก็ทำงานง่ายปัญหามันก็ลดลงในระดับผู้บริหาร ดังนั้นถ้าเกิดว่าในองค์กรที่เรามีความเหลื่อมล้ำอยู่ ซึ่งเรายังเอาเอา คน อีกอีกระดับหนึ่งแล้วมาคุยกับอีกระดับหนึ่งเนี่ยหมายหมายถึงว่าระดับนี้หมายถึงว่าระดับ สถานะใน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 ตำแหน่งหน้าที่นะครับผมเชื่อว่ามันจะคุยกันยากแล้วก็คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง เพราะเนื่องจากว่า คนที่เขา มีมุมมองอ่ะเขาก็จะพูดอะไรที่มันเป็นเรื่องของแก่นไม่ได้พูดเป็นกระพี้หรือเปลือกมัน นะครับแต่ว่าถ้าคนที่ ไม่เรียนหนังสือหรือว่าไม่ยอมรับรู้ในสิ่งใหม่ๆเนี่ยก็จะไม่เข้าใจ ผมอยากให้คุณผู้ชมผู้ฟังนะครับลองไปสังเกตแล้วก็ลองไปดูก็ได้ว่าสมมติเราอยากรู้เรื่องอะไรเรื่องหนึ่งแล้วเราไม่ต้องรู้ยังไม่ต้องไปค้นหา แล้วเราก็ลองคุยกับคนที่รู้เรื่องนี้ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยพอเราคุยกับเขาสักสองสามครั้งแล้วหลังจากนั้นเราก็ไปหาข้อมูลอันนี้ จากอินเทอร์เน็ตหรือจากไหนก็ได้ให้รู้ว่าอ๋อข้อมูลเนี้ย เขาเรียกไปแบบนี้แล้วเรากลับไปคุยกับเขาใหม่คนเดิมเนี่ยนะครับ ผมเชื่อว่าคุณจะได้คำตอบตัวเองเลยว่าอ๋อ ทำไมเราถึงจะต้องรู้ ภาษา กับ สิ่งที่คุณคุยกับเราวันนั้นแล้ววันนั้นเราคุยกันไม่สามารถทำความเข้าใจกันได้แล้ววันนี้ทำไมจะทำความเข้าใจกันได้ และเนื่องจากว่า สิ่งเหล่านี้บางทีเราเนี่ยไม่เคยรู้หรอกว่าเอ๊ะแต่ก่อนนี้เราเคยฟังด็อกเตอร์นะเอ๊ะด็อกเตอร์ คุณพูดอะไรนะทำไมผมฟังไม่รู้เรื่องเลย แต่วันหนึ่งถ้าคุณ มีองค์ความรู้แล้วก็เข้าใจในสิ่งที่เขาพูดปุ๊บเราจะรู้แล้วอ๋อ วันนั้นไม่ใช่เขาไม่รู้เรื่องเราไม่เข้าใจในสิ่งที่เขาพูดว่าเขาพูดอะไรแล้วหมายถึงอะไรนะครับ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับ วันนี้เราไม่ได้แก่เกินเรียนความรู้ มันมีทุกหนทุกแห่งมีทุกเรื่องการศึกษาก็เป็นสิ่งสำคัญที่เราจะต้องรู้ทางทฤษฎีและก็ปฏิบัตินะครับเราต้องได้ทุกรูปแบบไม่จำเป็นต้องเก่งครับเรียนให้รู้เรียนให้เข้าใจ ศึกษาให้รู้ศึกษาให้เข้าใจค้นคว้าให้รู้ค้นคว้าให้เข้าใจไม่จำเป็นว่าเราจะต้องไป เรียนจบเป็นถึงระดับปริญญาตรีปริญญาโทด็อกเตอร์อันนั้นก็เป็นสิ่งที่ดีถ้าได้ขึ้นมาแต่ถ้าไม่ได้เรามีความรู้แต่เราไม่มีปริญญาผมก็เชื่อว่าเราก็สามารถทำงานได้นะครับรุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นปู่รุ่นย่าตายายบางคนเนี่ยเขาก็จบมาป สี่ ป ห้า เขาก็ทำงานได้ครับเขาเป็นเรียนโรงเรียนวัดได้ก็ได้แต่ที่เขาโตมาได้ระดับใหญ่ๆเป็นมีเงินร้อยล้านพันล้านได้เนี่ยผมเชื่อเหลือเกินว่าเขาพัฒนาตัวเองไม่ได้อยู่กับที่มีความรู้เอาระดับแค่ป สี่ ป ห้า ที่เขามาใช้แต่นั่นเป็นความรู้พื้นฐานที่ก็จะได้เงิน หรือสถานการณ์ เริ่มต้นแต่เมื่อไหร่ที่เขาไต่ระดับขึ้นไปแล้วเนี่ยยังไงเสียเขาก็ต้องไปไขว่คว้าหาความรู้เพิ่มเติมเช่นจากการเข้าสมาคมเข้าสโมสรหรือเข้ากลุ่มกวนที่มีองค์ความรู้เขาเลยต้องปรับระดับความรู้และเขาสามารถทำธุรกิจที่เติบโตได้ นะครับคุณผู้ชมผู้ฟังครับ มีลูกหรือมีหลานหรือตัวเองนะครับผมอยากให้ส่งเสริมและให้ทำความเข้าใจในเรื่องของความรู้สิ่งเหล่านี้แล้วก็อย่าไปมองอะไรที่มันเป็น ข้ามผ่าน บางอย่างประวัติศาสตร์ แล้วก็สิ่งที่เราควรจะต้องรู้แล้วเราบอกให้ลูกหลานรู้เนี่ยเราต้องบอกให้เขาอย่าแค่รู้ บอกให้เขาเข้าใจ นะครับแล้วเรากลับมาพบกันใหม่นะครับศุกร์หน้านะครับเราก็จะมีเรื่องราวดีๆอย่างนี้มาเล่าให้ฟังอีกนะครับขอบคุณมากครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ในการรายการสุขสบายสไตล์ทองด้วงที่มันเป็นประโยชน์และเป็นสาระให้ความรู้ต่อท่านผู้ชมผู้ฟังด้วยนะครับครับวันนี้ครับสวัสดีก่อนนะครับสวัสดีครับ